สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบยุคโคลด์วอร์ที่ขึ้นชื่ออย่างมาก นั่นคือ F-104 Starfighter เครื่องบินขับไล่แบบ Monocoque Single Engine Supersonic Interceptor ซึ่งมีบทบาทสำคัญทั้งในสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศพันธมิตรรวมถึง PAF ด้วย ในคลิปนี้ผมจะรีวิวทั้งที่มาของเครื่องบิน สเปคทางเทคนิค ประวัติการใช้งานใน PAF รวมถึง ราคา ในแง่การจัดซื้อ ส่งผ่านหรือมูลค่าทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้เห็นภาพครบถ้วนครับ -1 ประวัติย่อ and บริบท F-104 ถูกพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Corporation เป็นเครื่องบินที่ออกแบบให้มีความเร็วสูงมากและทะยานขึ้นได้เร็ว โดยมีปีกที่บางมากและโครงสร้างที่โฟกัสเรื่องความเร็วเหนือเสียงเป็นหลัก สำหรับ PAF ได้รับเครื่อง F-10CA จำนวน 12 ลำและ F-10CB 2 ลำภายใต้โครงการช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐอเมริกา Mutual Assistance Program โดยส่งมอบในช่วงต้นทศวรรษ 1960 แม้จะมีข้อมูลมากเกี่ยวกับ PAF แต่เครื่องนี้ไม่ได้ประจำการในไทยโดยตรงครับ ผู้ใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีในไทยเฉพาะฐาน US เท่านั้น ในประวัติการรบของ PAF เครื่อง F-104 ถูกใช้ในสงครามอินเดียปากีสถานปี 1965 และ 1971 โดยมีบทบาทสกัดกั้นแอร์และทิ้งระเบิดเป้าระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเมื่อพูดถึง PAF History กับ F-104 จึงหมายถึงภูมิภาคนี้ ปากีสถาน มากกว่าสยามไทยครับ -2 สเปคทางเทคนิคเด่น เพื่อให้เข้าใจว่า F-104 เป็นเครื่องบินอย่างไร ผมสรุปสเปคเด่นไว้ดังนี้ ความยาว 16.69 เมตร ประมาณ 54.75 ฟุต ความกว้างปีก 6.68 เมตร ประมาณ 21.92 ฟุต ความสูง 4.11 เมตร ประมาณ 13.50 ฟุต น้ำหนักเปล่า ประมาณ 6,387 กิโลกรัม 14,082 ปอนด์ น้ำหนักนำขึ้นสูงสุด ประมาณ 13,000 กิโลกรัม ประมาณ 28,779 ปอนด์ เครื่องยนต์ 1 เครื่อง General Electric J79 Series Turbojet พร้อมหลังเผา Afterburner ความเร็วสูงสุด ประมาณแมท 2.0 บวก ตัวเลขบางแหล่งเขียนว่า 2.2 ที่ความสูงเครื่องหมายตัวหนอน 36,000 ฟุต ฝูงบิน 1 คน รุ่นเดียว อาวุธหลัก ปืน 20 มิลลิเมตร M61 Vulcan 1 กระบอกพร้อมระวางบรรทุกมิสไซล์ M-9 Sidewinder บนปลายปีกและใต้ปีกได้ จุดเด่นคือปีกที่บางและสั้นมากซึ่งช่วยให้ความเร็วเหนือเสียงดีมาก แต่ข้อเสียคือการเลี้ยวตัวและความคล่องตัวต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นปีกใหญ่ -3 บทวิจารณ์จุดแข็ง and จุดอ่อน จุดแข็ง ความเร็วเหนือเสียงยอดเยี่ยม F-104 เป็นหนึ่งในเครื่องบินรุ่นแรกแรกที่ทะลุแมท 2 ได้จริง การปีนขึ้นสูง อัตราขึ้นดี สำหรับบทบาทสกัดกั้น Interceptor ถือว่าสมบูรณ์แบบ ความโดดเด่นทางด้านเทคโนโลยี ภายในเครื่องและองค์ประกอบทางอากาศยานล้วนแล้วแต่พัฒนาขึ้นมากในยุคนั้น จุดอ่อน ความคล่องตัวด้อย ปีกบางและสั้นทำให้ช่วงเลี้ยวแคบ และประสิทธิภาพในอากาศการต่อสู้ระยะใกล้ไม่ดีเท่าปีกใหญ่ ความเร็วในการลงจอดสูง ต้องการรันเวย์ยาวและมีความเสี่ยงหากใช้งานบนสนามบินสั้น ค่าใช้จ่ายและการบำรุงรักษาสูง การสนับสนุนอะไหล่และเครื่องยนต์เป็นเรื่องใหญ่ ในบทบาทรบที่เปลี่ยนไป โจมตีพื้น อากาศสมัยใหม่ เครื่อง F-104 เริ่มด้อยไป โดยรวมแล้วหากคุณให้คะแนนด้าน ความเร็ว การสกัดกั้น F-104 จะอยู่ในระดับสูงแต่ถ้าถาม ความหลากหลายบทบาท หรือความคุ้มค่าด้านค่าใช้จ่าย ก็อาจไม่ได้โดดเด่นเท่าเครื่องรุ่นหลังๆ ขีดขีดขีด 4. ราคา มูลค่าทางประวัติศาสตร์ โดยตรงแล้วไม่มีข้อมูลราคาเฉพาะของ F-104 ที่ PAF ซื้อได้แบบเปิดเผยสาธารณะ แต่เราเข้าใจว่าเป็นเครื่องที่ได้รับผ่านโครงการช่วยเหลือ MAC จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งแปลว่า PAF ได้รับเครื่องในเงื่อนไขพิเศษ อย่างไรก็ตามหากตีมูลค่าทางประวัติศาสตร์